ส่วนที่ปัตตานีตอนนี้กลายเป็นจุดหลักที่รองรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลต่างๆนะคะตอนนี้สี่แห่งเบื้องต้นเนี่ยที่ถูกน้ำท่วมไปก็ทำให้ต้องปิดการให้บริการทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็มีการสำรองน้ำรวมถึงไฟด้วยเพื่อให้เพียงพอกับการดูแลผู้ป่วยส่วนเรื่องของการขนย้ายผู้ป่วยต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ง่ายเพราะว่าน้ำท่วมสูงต้องใช้ทั้งรถและเรือในการขนย้ายผู้ป่วยในแต่ละครั้งค่ะ ภารกิจในการขนย้ายผู้ป่วยท่ามกลางสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปัตตานีนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้น้ำไม่ได้หลากเข้าท่วมในพื้นที่ชั้นในของโรงพยาบาลปัตตานีเพราะว่าเขามีการสร้างแบบยกสูงแต่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลปรากฏว่าน้ำท่วมเต็มพื้นที่ค่ะส่งผลให้การเดินทางมาที่โรงพยาบาลปัตตานีก็ยากลำบากผู้ป่วยทั่วไปบางคนต้องอาศัยรถของเจ้าหน้าที่ยกสูงเดินทางมาที่โรงพยาบาลแต่สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดค่ะก็คือ การดูแลพื้นที่โรงพยาบาลให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้ตลอดเวลาและเต็มความสามารถผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนางพาติเมาะสติยามูนะคะบอกว่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องไฟและน้ำค่ะส่วนไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เขาพยายามประสานให้การไฟฟ้ามาติดตั้งเครื่องปั่นไฟนะคะแล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำรอบโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนน้ำประปานะครับตอนนี้เหลือพอใช้ได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องหยุดส่งน้ำครับหลังจากที่เครื่องยนต์ในการผลิตน้ำประปาเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายไปก็เลยต้องสำรองน้ำกันอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้กระทบกับผู้ป่วยนะครับมีการระดมรถบรรทุกน้ำความจุคันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรจำนวน สี่ คันครับนำมาเตรียมการเอาไว้ซึ่งแต่ละวันเนี่ยโรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้น้ำประมาณ ห้าร้อย คิวครับ
น้ำตอนนี้เขาประเมินว่าใช้ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็คือเมื่อวานกับหนึ่ง หนึ่งวันไปแล้วหนึ่งคืนวันนี้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ายังใช้ไม่ได้เนี่ยเราระดมรถที่มีความจุน้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรน่ะประมาณ สี่ คัน เพื่อที่จะจะให้กับโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลเนี่ยเห็นบอกว่าวันหนึ่งจะใช้ประมาณ ห้าร้อย คิว ถ้าเราให้คิวและเทียบแล้วจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร เพราะฉะนั้นถ้า ห้าร้อย คิว ถ้าเราเก็บตอนนี้เราเก็บน้ำเหล่านี้ไว้ทั้งหมด พอเกิดทางส่วนโรงพยาบาลปัตตานีหมดเนี่ยเราก็จะจำน้ำนี้เข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงที่แล้วก็เรื่องของไฟสำคัญ เรื่องของไฟตอนนี้เราให้ไฟฟ้าเข้ามาตั้งเจนไฟสำรองไว้เพื่อรองรับเตียงการของ เพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลปัตตานีเนี่ยเป็นศูนย์ของ ทุกโรงพยาบาลละตอนนี้เราเนี่ยอย่างยอดริงปิดคนไข้ห้าสิบที่นั่งเตียงก็มานี่หมดแล้วอะไรก็จะ
ขณะที่โฆษกกระทรวงสาธารณสุขระบุนะคะว่าระดับน้ำรอบโรงพยาบาลปัตตานีเนี่ยสูงกว่าเมื่อวานค่ะสูงกว่าประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะแต่ก็ยืนยันว่ามีน้ำที่จะเพียงพอดูแลผู้ป่วยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์พอถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วก็พร้อมสนับสนุนนำน้ำมาเติมให้เช่นเดียวกับระบบออกซิเจนค่ะที่ยืนยันว่ามีเพียงพอเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะคะโพสต์ภาพคลิปสถานการณ์ในโรงพยาบาลหนองจิกเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะน้ำเข้าไปท่วมห้องฉุกเฉินแล้วก็มีผู้ป่วยรอความช่วยเหลืออุปกรณ์การแพทย์จมน้ำแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ติดค้างอยู่ภายในนี่คือชั้นหนึ่งของโรงพยาบาลนะคะที่ปรากฏว่าน้ำท่วมเต็มทุกพื้นที่ค่ะคลังยาก็เสียหายด้วยบางจุดน้ำลึก สองถึงสาม เมตรหลังจากที่น้ำจากแม่น้ำปัตตานีทะลักเข้ามาในพื้นที่นะคะจนต้องปิดให้บริการชั่วคราวล่าสุดค่ะสมาคมกู้ชีพกู้ภัยมัสยิดอันตะอาวุนบางปูก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วนะคะโดยบุคลากรทางการแพทย์พยายามที่จะขนเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ที่จำเป็นลงเรือท้องแบนแล้วก็ขึ้นรถสิบล้อไปด้วยเพื่อที่จะนำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปใช้ที่โรงพยาบาลปัตตานีค่ะสำหรับจังหวัดปัตตานีมีโรงพยาบาลสี่แห่งที่ถูกปิดไปนะคะก็คือโรงพยาบาลหนองจิกโรงพยาบาลยะริงโดยสองจุดนี้ลำเลียงผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลปัตตานีโรงพยาบาลทุ่งยางแดงก็ย้ายไปเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามที่อบต.น้ำดำและโรงพยาบาลแม่ลานก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ปิดไปก่อนหน้านี้ค่ะ